เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เอาอะไรเอาอะไรบอกพ่อก่อนชี้ชี้ก่อน ชี้ก่อน เนี่ยหน้าเปิดป้าก่อน เปิดดูเปิดดูลูกเร็ว เปิดดูเปิดดู เอาย่าไปไหนย่าไปไหน เปิดดูก่อนนี่พ่อเปิดให้ดูก่อน มันเป็นอะไร อะไรอยู่ข้างในหนอ ฮาโย ฮาโยมันเป็นตัวอะไร ปลาตัวลูก ปลา ปลา พูดปลาสิลูกพูดปลาสิ ปลาอยู่ไหนหืม ปลากี่ตัวลูกมันมีกี่ตัว หืม มีกี่ตัวบอกพ่อก่อน ตัวนี้ไม่เปิดลูกตัวนี้ไม่เปิด ไหนมันมีกี่ตัวไปดูสิลูกไปดูสิ ไปดูมันมีกี่ตัว ดูมันก่อนมันมีกี่ตัว หืมมันมีกี่ตัวลูก หืมดูดูดูก่อนดูก่อนมันปลาอะไรนั่นน่ะ ปลาอะไร ปลาอะไรเยอะไหมลูกเยอะไหม มันมีเยอะไหม มีกี่ตัวบอกพ่อก่อนฮะเยอะฮะเยอะฮะเยอะ ฮะเยอะเยอะฮะเยอะเยอะจ้าเอ